ครับ
ส้มหล่นช่อง 5เมื่อก่อนถ่ายที่รัฐฟิล์ม
อือฮึ นี่ อ่า
ส้มหล่นทำรายการทุกวันรายการอาหารรายการ
อ่า
นิดๆหน่อยๆอ่ะเยอะแยะไปหมดแล้วก็
อ่า
มาหลักจริงๆก็ คุณพระช่วย
อือฮึ
โลคาปาร์ตี้เอาเป็นต้องไล่เป็นบริษัทอ่ะ
อ่าอ่า อ่าใช่เยอะมากคือจะเยอะมาก
คุณพระช่วยเนี่ยโอ้โหนี่รักมากเลยคุณพระช่วยชมรมคนหัวลุก
อือฮึ ใช่
<laughs>
รายการผีนะต้นต้นสมัยก่อนนะใช่
สมัยก่อน กลัวจริงอะไปลาออกอะ
อ่า
ไปลาออกอะ กลัวเพราะว่ากลัวจริง
อืม อ๋อกลัวผี
ตอนเราเล่นบ้านผีปอบเราก็กลัวจริงแล้วนอนอยู่โรงแรมกิ่งโพไซ
อ่า เออ อืม
โรงแรมเก่าๆสุพรรณกับเอกพันธ์น่ะ
เออ
เช้ามาเราปิดหน้าต่างตอนคืนเช้ามาหน้าต่างเปิดนะไทยเนี่ยโอ้โหมีเหตุการณ์หลายอย่างมากนอนกันอยู่สองคนใครอาบน้ำวะในห้องอ่ะ
อืม อ่า
ใครอาบน้ำอยู่ในห้องก็นอนกันอยู่สองคนนะ
กลัวผีเป็นอาจินอยู่แล้ว
กลัวอยู่แล้วเพราะพี่เชื่อมันมีจริงเพราะเราเคารพ
อืม อืม อืม
โอ้โหก็ไปลาออกกับพี่ตาบอกพี่ผมไม่ไหวผมกลัวมาก
ถึงว่า
ผมกลัวมาก
ทำพิธีกรได้ดีจัดเลย
กลัวแต่ก็พยายาม
<laughs> กลัว
เอาสติคุมไว้แล้วก็ดำเนินให้มันไปที่สุดนะแต่ถามว่ากลัวไม่แพ้ใครหรอกในนั้นนะ
เออ อ่าอ่า
มันมีที่วัดโพทองเดินผีถ้วยแก้ว
อืม
ผีไม่ออก จากถ้วยอ่ะ
อืม
พี่ประจักษ์ผู้จัดการเวิร์คพอยต์ต้องไปตามพระ
อืม
วัดโพทองเป็นวัดที่โบสถ์ไม่เคยปิดอ่ะ
อืม อื
<laughs> มากกลัวมากแบบ
ม
ก็ไม่อยากพูดเนาะเราเห็นอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเราอย่าไปนั่นเลย
โอเค อ่าได้
เราอย่าไปกวนเขาเลยอะไรเงี้ยอย่าไปทำเลย
ได้ โอเค
ไอ้วัยรุ่นความร่างกายแข็งแรงสมองแข็งแรงก็อยากพิสูจน์อยากดูอยากรู้
อ่าฮะ อืม
มึงพิสูจน์ใจตัวเองเถอะ
<chuckles>